ครับเรามาวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ
นะครับทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ
ทุ่มครึ่งครับ Scottish Premier League ผมขอสั้นๆแล้วกันนะครับเซนต์จอห์นสโตนเจอกับกลาสโกเรนเจอร์หลังจากที่แพ้เซลติกมาในโอเฟิร์ม
ครับ
1-0 เนี่ยหลังจากนั้นก็กลับมาคืนฟอร์มได้แล้ว
อ่า
แล้วเวลาที่เจอกับ2กลาสโกใน Scottish Premier League ไม่ค่อยมีทีมไหนสู้ได้ ถึงแม้จะออกมาเยือนแต่เรนเจอร์น่าจะเก็บชัยชนะได้
อ่า
นะครับผมพูดสั้นๆว่าชัยชนะได้แล้วกัน
โอเค
ไม่ฟันธงว่าเท่าไหร่ นะครับอ่ะคู่ที่ 2 ผมฟันธง
ครับ
คู่ที่ 2 ครับ Empower the Championship ของอังกฤษนะครับเตะเวลา
ครับ
4 ทุ่ม Go TV 1 ถ่ายทอดสดนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ
อ่า
แฟนบอลนักบุญเซาท์แฮมป์ตันของไนเจลแอตกินเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ย2แมตช์แล้วที่พลาดท่ามา
ครับ
ทำให้ตอนนี้คะแนนเท่ากับทีมอันดับ 2 ของเวสต์แฮมแล้วนะครับยังดีที่โบโรแพ้ไปก่อนหน้านี้ วันนี้มาเยือนฟอเรสต์แต่ว่าฟอเรสต์เนี่ยอยู่
อืม
3 อันดับสุดท้าย 5 นัดหลังสุดแพ้ 3 เกม
ครับ
ซึ่งยังไงมองว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะฟื้นคืนชีพครับ ผมฟันธงว่าเซาท์แฮมป์ตันชนะ 1 ลูก
เออ
1 ลูก
หมายถึงว่าห่างหนึ่งลูกใช่ไหม
ห่าง 1 ลูกอาจจะ 1-2 หรือ 0-1 ผมว่าเฉือนนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะครับ เชื่อไหม
เชื่อผมเชื่อผมเชื่อคุณอยู่แล้วคุณพูดอะไรมาผมก็เชื่อหมดอะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยมาว่ากันวันจันทร์ค่อยว่ากันอีกที
โอเคคู่ที่ 3ครับ
วันอังคารวันอังคาร
เที่ยงคืน 15 Empower the Championship อังกฤษ คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์วัตฟอร์ดเจอกับเรดดิ้งนะครับเรดดิ้งเนี่ยออกมาเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่วัตฟอร์ดคือเกมนี้ต้องบอกว่าทีมเล่นไม่ดีเจอทีมเล่นไม่ค่อยห่วยเล่นไม่ดีเหมือนกันคือห่วยเจอห่วยอ่ะ
ครับ ครับ อ่า
เกมนี้ผมฟันธงว่า เสมอครับ
โอ้โหคุณกล้าฟันธงขนาดนี้เลยเหรอครับคุณป๊อปฮะ
เสมอครับ
ฮะ
<laughs> ผมมั่นใจคู่2นะเอาตรงๆผมมั่นใจว่าเซาท์แฮมป์ตันเอาอย่างนี้นะผู้ชมพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่านะวันนี้แบบ
อ่า
special นิดหนึ่งนะครับคู่แรกผมบอกเรนเจอร์ชนะ
อ่า
1 ลูกเนี่ย ผมให้ 70% คู่ที่ 2 ครับฟอเรสต์แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 1 ลูก ผมให้ 90% เลย
ร้อยสิโอ้โหคุณมั่นใจฟันธงขนาดนั้น
เดี๋ยวมันมีผิดเอา 90 ก่อนนะครับคู่ที่ 3 เนี่ยผมมาให้ 60% เสมอ
ครับ โธ่เปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนี้ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วมั้ง
เฮ้ย 90 เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
60นี่เอามาวิเคราะห์อะไร
อะไรนะคือ
ลดไป10นี่ก็50 50แล้วครับคุณป๊อป
อะไร เอาผมว่าถ้าจะเชื่อผมจริงผมว่าเอาคู่2เลยอะคู่นั้นเอาเป็นน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มเป็นแบบว่าเป็นออเดอร์เป็นของแถม
เซาท์แฮมป์ตันชนะลูกหนึ่ง
อ่า
90% นี่
อ่า
เพราะว่าสัปดาห์หน้าอาร์มกลับมาแล้วฮะผมก็ไปแล้ว ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เลยกันครับครับกับ The Goal ครับสัปดาห์นี้ครับ
เดี๋ยวเราดูว่าอามกลับมาหรือเปล่า เราดูโอเคครับนี่คือ The Goal เนี่ยที่เราเอามาวิเคราะห์กันนะครับแต่อย่าลืมนะว่าการพนันไม่มีใครทำให้คุณรวยเนี่ย
ผมยังไม่ได้เอ่ยเลยนะ
ก็บอกเตือนไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า
อ๋อโอเค ครับ
คุณจนแน่นอนถ้าคุณเชื่อเขาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ควรเล่นนะครับเรามาวิเคราะห์กันเฉยๆเนี่ยสนุกสนาน
ครับ มัน